ไม่เชื่ออย่าลบหลู่สองแม่ค้าผักใจบุญ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรพญานาคราชร้อยเศียร งานรุ่งกิจการค้าขายรวย สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ สองแม่ค้าผักใจบุญนะคะ ไปขอพรพญานาคนะคะ แล้วเฮงนะคะกิจการค้าการขาย รุ่งเรืองนะคะ บรรยากาศที่โรงทานของวัดพลายชุมพลนะคะบ้านหางคลองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ มีชาวบ้านมารอรับอาหารและเครื่องดื่มเป็นจำนวนมากนะคะ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ มีนางสมจิตโลกวิทย์อายุ ห้าสิบห้า ปีเจ้าของร้านเจ๊หมูผักเมืองหนาว ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะแล้วก็นางโชติกาทององอาจอายุ หกสิบเจ็ด ปี เจ้าของร้าน สองหนึ่งหก เจ๊บุ๋มปากคลองตลาดที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ สองแม่ค้าผักใจบุญนะคะได้ ร่วมกันนำกฐินสามัคคี ซึ่งมียอดเงินกว่า สี่แสน บาทนะคะมา ทอดที่วัดพลายชุมพลนะคะเพื่อร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่นะคะที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะคะ โดยแม่ค้าสองคนนี้นะคะ เธอเปิดเผยว่าหลังจากเข้ากราบนมัสการพระปลัดวรรณาสิริสุวรรณโนเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลแล้วนะคะก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานและก็กราบขอพร องค์พญานาคหนึ่งพันเศียรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อสมัยพุทธกาลซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้าง ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วที่วัดพลายชุมพลนะคะซึ่งตั้งอยู่บริเวณ สระน้ำหลังวัดนะคะก่อนจะเดินทางกลับปรากฏว่า ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะกิจการค้าขายส่งผักทุกชนิดของทั้งสองคน กลับขายดีจนผิดหูผิดตานะคะการค้าเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งทั้งสองคนเชื่อว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจบารมีของพญานาคราชพันเศียรอย่างแน่นอนนะคะ หลังจากนั้นนะคะสองคนนะคะแม่ค้าสองคนก็ได้นำผักสดนานาชนิดมาถวายพระปลัดวรรณานะคะเจ้าอาวาสวัดพลายชุมพลเพื่อเข้าลงครัวทำอาหารและ ลงทานแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกคนนะคะ นี่เลยนะคะ พญานาคพันเศียรที่วัดกำลังก่อสร้างนะคะถ้าท่านอยากไปทำบุญหรือไปขอโชคขอลาภ ก็ไปได้นะคะที่วัดพลายชุมพลนะคะ ที่บ้านหางทองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะ สวัสดีค่ะ